เสี่ยวเกิน สวัสดีค่ะ ฟลุ๊คกะล่อนนะคะโลกคนมีหนวดนะคะ
เอ๊ะเราก็มาเหมือนกันนะฮะ
มาด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ปล่อยให้มาคนเดียวแล้วเพราะว่าเรามาทำ
เราอยู่ ไอ ดี เราต้องมาทำหน้าอยู่แล้วต้องบอกว่าในรอบ
<laughs> อ่า
หก ปีเนี่ยเราหายจากไอ
อืม
ดี ไปก็คือไม่ใช่ว่าไม่อะไรนะ คือมันปังมากชีวิตปังมาก
ใช่
คือตั้งแต่ทำจมูกไปอะงานเยอะมากๆก็ต้องบอกตามตรงใช่
โงเฮงดีขึ้น
หก ปีที่ผ่านมา แล้วตอนนี้ผ่านไป หก ปีแล้ว ก็ต้องบอกว่าเรามาอัปเดตเวอร์ชันกัน
อืม อัปเดต
นะคะ
ไม่ได้ไม่ชอบมันเก่านะแค่อัปเดต
ใช่มาอัปเดตใหม่ๆนะคะที่
อืม
ไอ ดี แต่ความรู้สึกของฟุกที่กลับมา ไอ ดี เพราะว่าต้องบอกเลยว่าจมูกแรกที่เราทำอ่ะคือหน้าฟุกเนี่ยศัลยกรรมอย่างเดียวคือจมูกแล้วเรารู้สึกว่าการศัลยกรรมบนใบหน้ามันเป็นอะไรที่แบบต้องมั่นใจ
อืม อืม ใช่
มากๆเพราะฉะนั้นครั้งแรกทำที่ ไอ ดี ไปแล้วรู้สึกว่ามันโอเคหลายๆอย่างมันโอเคหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าการจะแก้สักครั้งหนึ่งแล้วมันผ่านไปหกปีแล้วว่ามันต้องกลับมาที่เดิมเท่านั้นค่ะ
อืม ใช่
และที่เนี่ยบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยเขาพี่ๆล่ามทุกอย่างแล้วกว่าจะเข้าไปศัลยกรรมได้เนี่ยตั้งแต่เจาะเลือดเลย
อืม
ขึ้นขึ้นกระแสไฟฟ้าร่างกาย มีสแกนหน้าอก ซี ที อะไรศีรษะเอออะไรอย่างเงี้ย
คือละเอียดมากไม่ต้องกลัวเรื่องการแบบว่าไม่ปลอดภัยเลยทุกอย่างคือเขาแบบครบมาให้หมดแล้วเป๊ะให้เลย
ใช่ เป๊ะ วันนี้มันก็มาปรึกษาเรื่องจมูกนะครับแล้วก็หูกางครับ
อืม
เรื่องหูก็คือหูไม่เท่ากัน
อ่า
ก็เลยให้คุณหมอดูให้ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าจมูกรู้สึกว่าเราอยากแก้พร้อมกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วที่โผล่มาคือหูเพราะว่าจริงๆมันเป็นปัญหาตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามีการศัลยกรรมหูด้วย
อืม อืม
แล้วไปเจอรีวิวที่โรงพยาบาลไอดี
อืม
สวยมากเลยรู้สึกว่าอ่ะหูกางต้องเข้าด้วยละมันก็เลยปรึกษาเป็นหูกับจมูกนะคะ
ใช่ ใช่
ส่วนฟลุ๊คเขินอะโอเคก็ว่าจมูกเหมือนกันแล้วก็หูเหมือนกันเพราะว่าฟลุ๊คมีปัญหาไปละ
เขินนี่คือแบบพูดเอ้ยทำเยอะนะ
ทำเยอะ <laughs> คือมาปรึกษาเรื่องจมูกเหมือนกันแล้วก็หูเหมือนกันด้วยแต่สิ่งอย่างแต่อีกสิ่งที่เพิ่มมาคือหน้าอกหน้าใจค่ะมา
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อตาด้วยอุ้ยอะไรอย่างคือมีตา
เออ
มีจมูก มีหูมีหน้าอกนะฮะสี่อย่างเลยค่ะวันนี้
<laughs> อ่า
ตรงที่ฟุกเลือกมาหาฟุกก็จะมี reference มาให้คุณหมอด้วยแต่ว่าไม่ได้เอาไม่ได้แบบว่าหน้าตามแบบ
อืม
reference นะต้องเราต้องตัดหน้าแบบเอาแค่จมูกอย่างเดียวคืออย่างที่ฟุกบอกค่ะว่าอยากได้มันฝ่อขึ้นซึ่งตอนนี้มันมีความ
อืม
slope มีความหวานฟุกรู้สึกว่าจมูกเนี่ยให้ให้สันเนี่ยมันมีความตรงขึ้นจากที่มัน
หวาน
slope อยู่ให้มีความตรงขึ้นนะฮะให้หน้ามันมีความ
อืม
fierce ขึ้นตัวแม่ขึ้นอย่างงี้แล้วทีนี้ก็ปลายจมูกค่ะแต่นี้มันมีความแหลมความแบบความเชิดฟุกรู้สึกว่าอยากให้มันมนขึ้นแล้วก็มีความเป็นแบบ
อืม ก็อยากได้มน
กระดกขึ้นนี่นะประมาณนั้น
ทิปโน้ตอืมทิปโน้ต
แล้วก็ยังไม่หมดนะคะหน้าตรงรู้สึกว่าปีกจมูกเนี่ยมันสามารถเข้าได้อีกแล้วก็คุยกับคุณหมอคุณหมอว่าโอเคมันสามารถเข้าได้อีกนิดนึงเพราะว่าฟุกตัดไปแล้วรอบแรกก็ให้มันเข้าไปอีกนิดนึงทุกอย่างก็จะเป๊ะปังเลยอ่าประมาณนี้นะคะ
อืม อืม ก็คือของเราก็คือเหมือนกับของฟุกหมดเลยก็คือทำคล้ายกันหมดเลยก็คือเป็นจมูกที่ตรงลงมาก็มีทิปโน้ตแล้วก็ตัดปีกเหมือนกันเลย
เออ เออ แต่ว่าไซส์ของผู้ชายก็จะมีอาจจะใหญ่กว่าของฟุกนิดนึงประมาณนั้น
ใหญ่กว่าหน่อย ใช่แล้วก็ลดขนาดลง
ใช่ ค่ะ หูด้วยค่ะคือต้องบอกว่าฟลุกเนี่ยเวลารวบผมตึงเนี่ยเนาะเราจะมีความเฟียนๆรวบผมตึงคือจะเห็นหูเพราะว่าด้านบนเนี่ยคุยกับคุณหมอแล้วบอกว่าด้านบนเนี่ยจะมีความใหญ่แล้วมันก็จะออกมานิดนึงถ้าเข้าไปอีกนึงเนี่ยคือสวยเลยคุณหมอก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะเออประมาณนั้น
อืม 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 ของเราก็คือไม่เท่ากันนะครับหูไม่เท่ากันคือข้างนี้จะกลางกว่าแล้วก็คุณหมอก็จะแก้ให้ให้แบบว่า
ใหญ่กว่าด้วยข้างนู้นนะใช่
ใช่แก้ให้เท่ากันแล้วก็เข้าไปนิดนึง
อ่า แล้วก็บอกเลยว่าว้าวมากตรงหูเนี่ยคือฟุกคิดว่ามันต้องกรีดแบบมีรอยแผลเป็นแน่นอน
อืม เจ็บตรงนี้ตรงนี้ข้างนอก
เปล่านะคะ กรีดข้างหลังค่ะไม่เห็นรอยแผลเป็นแน่นอนไม่มีใครจับโปะได้
อือฮึ ใช่
แต่หูเราจะสวยเข้าไปเลยแบบนี้แกแรงเกิน
<laughs> ใช่
คือต้องบอกว่าหน้าอกอะค่ะตอนแรกเราทำมาสองร้อยหกสิบห้าซีซีอยากอยากมีความเป็นนางแบบแต่เหมือนเราอยู่กับมันมาประมาณเกือบสามปีแล้วรู้สึกว่าโอเคเราไม่อยากเป็นนางแบบแล้วอยากเป็นตัวแม่
อืม ตัวแม่ไซส์ฝอ
เราเลือดกรุ๊ปบีไงเราอยากเป็นตัวแม่เรารู้สึกว่าอยากจะ up size ด้วยแล้วก็อยากให้ทรงเนี่ยมันสวยขึ้นมีความแบบเหมือนนมของผู้หญิงมากขึ้นเหมือนหน้าอกผู้หญิงก็คือมีความเป็นเต้าเพราะตอนนี้เหมือนพอเราใส่เล็กใช่ป่ะมันจะมีแค่ตรงกลางค่ะทุกคนก็เลยอาจจะ
อืม อืม
up size ด้วยแล้วก็คุยกับคุณหมอก็บอกว่าใส่ถึงสี่ร้อยเลยแล้วก็คุณหมอก็จะทำให้มันมีความเป็นเต้าเหมือนแบบของหน้าอกผู้หญิงด้วยค่ะ
อืม
ถ้าสี่ร้อยนะ อันนี้บอกให้ดูก่อนนะคะ อืม อันนี้คือสี่ร้อย <laughs> ชอบเลยใช่ไหม <laughs> ชอบเลยใช่ไหมอันนี้คือสี่ร้อยไง
여기 사백 씨씨 정도.
ใช่เห็นไหมเราดูข้างๆอ่ะเราดูใช่ไหมล่ะชอบใช่ไหมล่ะชอบสี่ร้อยใช่ไหมล่ะ ไปชอบฝั่งนี้มากกว่าใช่ไหมล่ะ
사백이 마음에
ต้องถามคนจับ
เออคนจับ
เอาได้ดูเอา
อ่ะ
ตายอุ้ยอะไรอย่างต่อไปตานะคือตาต้องบอกว่าตาฟุกเนี่ยก็คือเป็นตาสองชั้นที่เห็นปกติแต่เวลาลืมแบบมองตรงๆปกติมันจะเห็นน้อยแล้วก็หัวตาเนี่ยมันปิดลงก็เลยคุยกับคุณหมอซึ่งตอนแรกอ่ะคุณหมอคือมันจะมีแบบกรีดกับแบบเย็บสามจุดคือถ้าเป็นกรีดเนี่ยฟุกก็อาจจะแบบลองกลับไปคิดก่อนแต่พอคุณหมอว่าเป็นเย็บสามจุดแล้วมันสวยด้วยแล้วพักฟื้นน้อยด้วยก็เลยแบบโอเคคุณหมอดิวเลยค่ะ
อืม ไหม อืม
คุณหมอก็บอกว่าได้จัดให้คือจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงเพื่อให้เห็นชั้นตาชัดขึ้นแต่ไม่ได้แบบว่าใหญ่โตจนเกินธรรมชาติก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ
ใช่ อืม
เอางี้นะตอนนี้เชื่อว่าเธอต้องตื่นเต้นมากๆเพราะวันนี้มันผ่าก่อนฟุกค่ะ
อืม ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแต่ว่าไม่กังวล
อ้าว
เออ
พูดดีเกินคือต้องบอกวันนี้มันผ่าก่อนฟุกก็ผ่าพรุ่งนี้
เออ ครั้งที่แล้วเราก็มาก็พาก่อน
ใช่พอไหม
พร้อม
ใกล้แล้วอีกไม่กี่ชั่วโมง
อืม ไม่ตื่นเต้นแต่ว่า ตื่นเต้นหนึ่ง
ไม่ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออเพราะว่ามันเป็นยานอนหลับก็เลยไม่ตื่นเต้น แล้วหลับไปนอนแป๊บเดียวเขาจะฉีดแป๊บเดียวก็ไปเลยหลับสบายตื่นมาอีกทีคือเสร็จเรียบร้อย
ตรงนี้นะคะ แกะข้างบนก่อนใช่ค่ะ ก็ตรงหูตรงเนี้ยค่ะสองข้างอันเนี้ย
เหมือนตอนที่อยู่ในห้องเขาปลุก หรือว่าฝัน
ฝันใครจะมาปลุกล่ะ อ๋อเขาต้องปลุกมานี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อปลุกก่อนสิ
อ่ะ
อืม ฝันว่าอะไร
เหมือนโดนปลุกแบบว่า
ตื่นเต้นมากตอนนี้ก็ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะเพราะว่าแต่ว่าอย่างที่มันบอกอะตื่นเต้นแต่ไม่กังวลเลยเพราะว่าแบบทุกอย่างที่เนี้ยคือแบบ บอกเลยว่าแป๊บเดียวนะเดี๋ยวฟลุกตื่นมาคือสวยเลยทุกคนต้องรอติดตามความสวยความปังนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ
อืม
ตอนนี้ฟลุกกับมันทำหน้าหนึ่งเดือนแล้วค่ะทุกคน่เอออะ
ใช ครบหนึ่งเดือนแล้ว
ใช่ครบหนึ่งเดือนแล้ว อืมของฟลุกก็คือมีตานะคะ มีจมูกมีหูแล้วก็มีหน้าอกนะคะในครบหนึ่งเดือนแล้วต้องบอกว่าการบวมเนี่ยก็ยังมีอยู่เล็กน้อยเล็กน้อยมากๆเราแทบจะไม่บวมเลยทุกคนจะเห็นเลยว่าฟลุกแต่งหน้าแต่แรกๆเลย
อืม
แล้วบอกเลยว่าตอนเนี้ยชอบมากเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเลยว่ากระแสตอบรับดีมากเรื่องของการทำหน้ารอบนี้ก็คือต้องบอกว่าหน้าใหม่เนี่ยคือรับทรัพย์สุดๆนะคะดูหงดูหู
อืม ใช่
คือหูนี่ชอบมากเพราะหน้าฟลุกดูยกขึ้นไปเลยดูดิ เห็นปะแล้วหน้าอกนะคะ ทุกคนดูนี่ นี่เป็นยังไงเหมือนแบบนมแบบที่ต้องการเลยมีความคล้อยความใสฝอนะคะทุกคนแล้วก็จมูกนะคะ นี่ตรงไม่เบี้ยวแล้วนะคะ แล้วก็ตาค่ะทุกคนดูนี่ ธรรมชาติมากๆนะคะอ่ะมันเป็นไงหนึ่งเดือน
ของเราก็ทำจมูกกับหูกลางนะครับก็คือหูกลางก็คืออย่างเหมือนของคุณ
ใช่ คือหูกลางเธอดีมากบอกเลยคน
คือหน้ามันดูแบบ
เออหน้ามันดู
วุบเข้าด้วยอ่ะ
บุ๊บเข้าแล้วแบบมีมิติมากขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วก็จมูกนะครับก็ตอนนี้ก็หนึ่งเดือนตอนนี้ก็คือรอคุณหมอบอกว่าให้มันยุบลงอีกเพราะว่าขอคุณหมอไว้แบบเรียวๆอะไรอย่างนี้
อืมอ่ะ
อืม
และบอกเลยว่าไม่ได้มาแค่อัปเดตอย่างเดียว จะบอกว่ามีข่าวดีด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้ มาแรงมาก
เขาดีว่า
คือคนที่เห็นเราทำศัลยกรรมแล้วอยากทำศัลยกรรมบ้างเนี่ย
อืม
วิแต่แบบยังไม่กล้าทำอยากแค่ปรึกษาก่อน อยาก consult ก่อน ต้องบินไปถึงเกาหลีไหม
ตอนเนี้ยไม่ต้องแล้วเพราะ
เพราะว่า ยี่สิบเก้า สามสิบ เมษายนนี้นะทุกคนที่
อืม
ไอ ดี Beauty Center
อืม
บี ที เอส พร้อมพงเอามา เพราะว่า ยี่สิบเก้า เพราะว่า ยี่สิบเก้า สามสิบ เมษายนนี้มัน
อืม มันจะมีที่อะไรเธอส่งอะไรกู
เอายี่สิบเก้า สามสิบ เมษายนนี้มันเขามีการจัด
ใช่
consult ที่ไทย
ที่
ไอ ดี Beauty Center
ว้าวปรึกษาว่าอยากจะอยากไปทำหูเหมือนเราอยากไปทำแก้นมเหมือนเธออยากจะแก้จมูกตรงไหนก็ไปปรึกษา
เออทำจมูกอยากทำอะไร คือ ยี่สิบเก้า สามสิบ เมษายนนี้บอกเลยต้องรีบนะ
อืม
เพราะว่ามันต้องจองคิวด้วย
เดี๋ยวหมอ
หรืออาจจะเจอพวกเราสองคนด้วยก็ได้เพราะเราอาจจะไปหาคุณหมอ อ่ะ ยังไง
โอเค
อ่ะ โอเคค่ะทุกคนยังไงอะใครอยากปรึกษา consult ศัลยกรรมเกาหลีก็ไปที่
อืม
ยี่สิบเก้า สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ที่ ไอ ดี Beauty Center บี ที เอส พร้อมพงษ์นะคะ